ช่องล่ากขั้นทอสดดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์นัตตี้วันที่9ธันวาคม2568แนวทางหาหน่อยวันนี้วิ่งรูปศูนย์เจา08 48 02ชอบมาก04และ09ชุดสามตัว048 และศูนย์4ีชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์น็อตตี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครงทองด้วยนะครับสวัสดีครับ